สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio นะคะ พบกันทุกวันพุธเวลา 13:30 น.ถึง 14 น.โดยประมาณค่ะ พนิดาจงสุขสมสกุลอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟัง และก็คุณผู้ชมทาง Facebook Live นะคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ แน่นอนว่ารายการ Glocal Digiradio จะต้องมีเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังกันหลากหลายประเด็นกันไปนะคะ แล้วแต่ว่าในวันนั้นฤดูนั้นหรือช่วงเวลานั้นมีอะไรที่น่าสนใจค่ะ แต่ว่าในช่วง 2-3 สัปดาห์ 4 สัปดาห์นี้นะคะ เราจะขออนุญาตนำเสนอผลงานของนิสิตภาควิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ซึ่งเป็นผลงานในระดับชั้นเรียนชั้นปีที่ 3 ของนิสิตนะคะ ในการที่จะคิดประเด็นที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสังคม และนำเสนอในลักษณะของงานสารคดีนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของภาพยนตร์สั้นค่ะ อย่างวันนี้นะคะเราก็เอาผลงานของนิสิตชั้นปีที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นผลงานที่เข้าใจถึงเรื่องของอาการของผู้ป่วยโรคซึมเศร้า โดยนิสิตอะค่ะได้ไปทำการสัมภาษณ์คนที่เป็น ผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ซึ่งยินดีที่จะให้ข้อมูลกับทางคณะนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสัมภาษณ์ นายแพทย์นะคะ ทางจิตแพทย์ด้วยว่าจะต้องอยู่ร่วมกันกับพวกเขาอย่างไร และก็ขณะเดียวกันก็จำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง จากการเล่าประสบการณ์ของผู้ป่วยนะคะทีนี้ในการเล่าเรื่องอย่างนี้ค่ะ ศิลปะในการเล่าเรื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำอย่างไรให้การเก็บข้อมูลของนิสิตอะค่ะได้นำเอามาแล้วถ่ายทอดออกมาเป็นศิลปะการเล่าเรื่องที่ทำให้เข้าใจง่าย น่าติดตามด้วยนะคะ อันนั้นก็คือสิ่งที่ภาควิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรได้เน้นย้ำตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 จนกระทั่งถึงชั้นปีที่ 3 และในปีที่ 4 นิสิตก็จะออกไปประกอบอาชีพ โดยเฉพาะการฝึกงานสหกิจ แล้วก็ออกไปทำงานได้จริงนะคะ เราเป็นว่าเรามาดูผลงานของนิสิตนะคะ ซึ่งสะสมวิทยายุทธตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 จนกระทั่งถึงชั้นปีที่ 3 และผลิตผลงานออกมาในรายวิชาศึกษาเฉพาะเรื่องนะคะ โดยตั้งชื่อเรื่องเรื่องนี้ว่า Depression นะคะ หรือว่าแปลว่าโรคซึมเศร้านั่นเองนะคะ เพื่อที่เราจะเข้าใจคนป่วยกลุ่มนี้นะคะนำแสดงโดยเด็กๆเองนะคะ ทั้งแสดงเองตัดต่อเองกำกับเอง แต่ว่าในเรื่องของการคิดประเด็นการเล่าเรื่องการเขียนบท ก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับอาจารย์ที่เป็นผู้สอนในรายวิชาก็คือตัวดิฉันเองนะคะ เรามาชมผลงานของนิสิตกันเลยค่ะ
จำไม่ได้เลยว่ามันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือตื่นมาแล้วรู้สึกดาวน์ เหมือนจมน้ำ ดาวน์จนไม่อยากตื่น ไม่อยากลุก ไม่อยากทำอะไรเลย
คือเรารู้แค่ว่า เราอยู่บน ambulance อะแล้วรู้ว่าเขาจะส่งเราไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ตื่นมาก็คือไม่เจอใครแล้ว
อาการเนี้ย หนักที่สุดสำหรับเนตตี้อ่ะมันเป็นยังไงครับ
คือเห็นภาพหลอนค่ะเราอาจจะแบบอยู่บนตึกแล้วก็แบบมีหูแว่วแบบเน็ตกระโดดลงสิฆ่าตัวตายเลยตายไปเลยมึงมันแย่มากก็แบบมันจะกรอกหูอยู่ตลอดเวลา
เรียกร้องความสนใจว่ะ
ทำไมต้องชอบทำร้ายตัวเองอะ
โคตรสงสารแฟนมันเลยว่ะ
ทำตัวแบบเนี้ยใครอยากอยู่ด้วยวะ
มีหูแว่วแบบเน็ตกระโดดลงสิ
พิชยานิน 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 อะไรกันเนี่ยเธอหลับอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเด็กพวกนี้เนี่ยนะ ไม่ไหวแล้วฉันไม่สอนแล้วไปไปเลิกเลิกเลิก
คือทางเราอยากจะทราบว่าคือเนตตี้เนี่ยรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าครับ
ก็คือเริ่มมีอาการแบบว่าหลอนแล้วก็หูแว่วเราเสียใจกระทันหันจนแบบทุกอย่างมันเริ่มเบลอไปหมด
อืม
เหตุการณ์นั้นเป็นเกี่ยวกับความรักเป็นความรักที่รักแรกเลยที่ตั้งแต่มัธยมก็เกือบจะ6-7 ปีได้แล้วเราก็แบบผิดหวังจากความรักมันหนักที่สุดก็คือแบบเรารับไม่ได้กับที่เขาบอกเลิกเราไปอะไร แบบ มันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าความรักที่เราให้มันใหญ่มาก อะไรเงี้ยค่ะ
โรคซึมเศร้าเนี่ยก็คือเกิดจากตัวโรคเกิดจากสารสื่อประสาทในสมองที่มันผิดปกติไม่ได้เกิดจากการที่คนคนนั้นอ่อนแอหรือคนคนนั้นไม่สู้ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรนะคะช่วยเหลือเขาก็คือเราพร้อมที่จะรับฟังเขาให้กำลังใจเขานะคะให้เขาได้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้เขาไม่ได้ต่อสู้กับเหตุการณ์ที่มันไม่ดีหรือไม่ได้ต่อสู้กับโรคซึมเศร้าคนเดียวนะคะอยู่เป็นเพื่อนเขาในช่วงที่เขาอ่อนแรงหรือเขา รู้สึกหมดคุณค่าในตัวเองนะคะอยู่เป็นเพื่อนเขาแล้วก็บอกเขาว่าเขายังมีเราอยู่นะและเราเนี่ยพร้อมจะช่วยเขาในทุกๆขณะ
เขาคงมีเรื่องที่กระทบจิตใจเขาเลยทำให้เขาเป็นแบบนั้น
เขาน่าสงสารอะ ไม่มีใครเข้าใจเขา
แต่เขาก็คงมีเหตุผลของเขา เราจะพยายามเข้าใจเขาให้มากขึ้น
แต่ถ้าเกิดผมเป็นแฟนเขาอะ ผมก็จะเข้าใจเขาให้มากขึ้นนะ
หนูว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคือการกินยาพอหยุดเองปุ๊บคือมันยิ่งกว่าเดิมมันแบบ โอ้โหมันจะทำให้เราเป็นหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าการที่เราต้อง รักษาตัวเองคือการกินยาคือให้ยอมรับกับสิ่งที่เราต้องเจอเราต้องแบบกินยาช่างเหอะไม่เป็นไรแต่เรามีชีวิตที่ดีได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้กินยาคือมันแย่แย่กว่าเดิมมากๆหนูว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ทำให้หนู เย็นลงมากๆแล้วก็อยากให้มีชีวิตอยู่ต่อก็คือแมว
แมวอ่า
ใช่ห นูเอาแมวมาเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วหนูรู้สึกว่าหนูรักเขามากหนูไม่เคยทำความรุนแรงอะไรให้เขาเห็นเลย
อืม ก็คือเรามีสิ่งชีวิตที่เรารักแล้วเราก็
ใช่ใช่ค่ะ เราก็คิดว่า
อยากจะอยู่ต่อเพื่อเขา
ถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วใครจะดูแลต่อ
อืม
ไม่มีใครเข้าใจ แมวของเราเท่าเราแล้วเราเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะก็เป็นผลงานของนิสิตที่ได้ชมกันไปแล้วนะคะหวังว่าคงจะเข้าใจผู้ที่มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นนะคะเป็นการ ดำเนินการโดยนะคะชื่อเด็กก็คือสิทธนันท์วงสถานถาปนพงศ์วรินทร์ทวิภพยศมาณัฐกรแคลสยองกฎชวันทองทัพพิชยานินพิทยาสกุลพงศ์ซึ่งก็เป็นผู้นำแสดงในตอนเรื่องนะคะนิชตาบุญญาธนาผลนะคะหวังว่าคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรจะเข้าใจผู้ที่มีอาการทางอย่างนี้นะคะต้องเข้าใจว่าสารเคมีที่ผิดปกติในสมองของเขาจะนำไปสู่อาการผิดปกติบางอย่างแล้วเราต้องอยู่ร่วมกันกับเขาอย่างเข้าใจฝากไว้ก่อนนะคะ Stay tuned ค่ะอยู่กับ FM 107.25 MHz และรายการสาระดีๆอีกต่อไปนะคะรวมไปถึงทาง Facebook Live ของเราด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ